บ้านหลังนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่พร้อมอยู่ พร้อมทุกฟังก์ชัน ไม่ต้องตกแต่งเพิ่ม ไม่ต้องต่อเติมอะไรอีกแล้ว
ทาวน์โฮมนี้ตั้งอยู่ในโครงการเดอะคอนเน็ค 33 บนถนนกาญจนาภิเษก ทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาด 21 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ออกแบบลงตัว ฟังก์ชันครบ ประตูบ้านติดตั้งประตูมุ้งลวดนิรภัย ทั้งหน้าบ้านและบานหน้าต่าง ช่วยให้ปลอดภัย อากาศถ่ายเทดี และป้องกันแมลงได้ทุกฤดู สัมผัสความเรียบหรูในทุกมุมมอง กับชุดครัว built-in ดีไซน์ทันสมัย ลงตัวทุกการใช้งาน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ห้องน้ำชั้นล่าง พร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน ในส่วนของด้านหลังบ้านต่อเติมด้านหลังเรียบร้อย แข็งแรง ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ต้องเสียเวลารีโนเวท เราขึ้นไปชมชั้น 2 กันนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง พร้อมห้องนอนแยกเป็นสัดส่วน built-in ทุกห้องทุกมุมใช้งานได้จริง ห้อง master bedroom ที่ออกแบบสไตล์อบอุ่น พร้อมตู้เสื้อผ้า และเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ใช้งานได้ทุกมุมของห้อง ให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในทุกคืน พร้อมประตูแมวติดตั้งให้เรียบร้อย เอาใจคนรักสัตว์ ท่านใดมีน้องแมว รับรองว่าน้องวิ่งเล่นสบายทั่วบ้าน บ้านหลังนี้ยังเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาผลตอบแทนมั่นคง ยิว 7%ต่อปี โอกาสดีไม่ควรพลาด และยังเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กที่มองหาบ้านพร้อมอยู่ บรรยากาศอบอุ่นในราคาจับต้องได้ และนี่คือห้องนอนที่ 2 built-in ทั้งห้อง สวยเป๊ะทุกมุม ตกแต่งสไตล์อบอุ่น น่านอนสุดๆ แถมยังมีประตูแมวเล็กๆ ให้เจ้านายเดินเข้าเดินออกได้อย่างสบายใจเลยค่ะ บ้านหลังนี้เดินทางสะดวก จะไปบางนา ลาดกระบัง หรือสนามบินสุวรรณภูมิก็ง่ายนิดเดียว ใกล้ห้างดังอย่างเมกะบางนา และนี่คือห้องนอนที่ 3 built-in ทั้งห้อง ตกแต่งลงตัว ใช้งานได้จริง จะทำเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องแต่งตัว ก็ work สุดๆค่ะ และที่สำคัญ บ้านหลังนี้คุณผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลย ไม่ต้องผ่านธนาคาร ไม่ต้องเช็คเครดิต หรือถ้าต้องการกู้ก็มีเอเจนต์ยื่นกู้ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ยืดหยุ่น เข้าใจง่าย เหมาะกับทุกคนที่กำลังเริ่มต้นชีวิต ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ให้มากกว่าที่อยู่อาศัย แต่ให้ความพร้อม ความอบอุ่น และอนาคต บ้านหลังนี้อาจเป็นคำตอบนั้น สนใจดูบ้าน โทรหากวางได้เลยค่ะ